อ่ะสวัสดีครับ มาพบกับ AU Review ครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋า Under Armour นะครับ เป็นกระเป๋ากึ่งกึ่งสปอร์ตนะครับ ไว้ออกกำลังกายโดยเฉพาะพอดีว่า ก็ช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าของค่อนข้างเยอะครับ ของบางอย่างของผมก็เริ่มที่จะชำรุดนะครับทรุดโทรมแล้วก็หมดอายุไปตามกาลเวลาครับ ก็ได้ฤกษ์ก็ต้องซื้อของเข้ามา อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ กระเป๋า Under Armour รุ่นนี้เป็นรุ่น UA CONTAIN นะครับ Duo สองจุดศูนย์ นะครับ ดียังไงครับ เห็นนะให้ดูก่อนนะครับ ก็คือมันเป็นลักษณะแบบตั้งได้สะพายหลังนะครับ แล้วก็วางนอนอย่างที่ผมวางนอนอยู่ อย่างนี้ครับ อ่า เป็นต้นนะครับ รายละเอียดตามนี้เลย เพิ่งซื้อมาหมาดๆครับ ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอ้โห ไม่ได้ลดนะครับ ซื้อช่วงนี้ผมซื้อของราคาเต็มตลอดนะครับ โอเค ไปเลยครับ ก็ดูการผลิตนะครับ ผลิตมาจากเวียดนามนะครับ แล้วก็พื้นผิวส่วนใหญ่ก็เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ ก็คือมันจะป้องกันน้ำได้ครับ เห็นช็อปเขาบอกเนี่ยถุงก็ประมาณนี้ กระเป๋านะครับ ถ้าเนี่ยไปซื้อที่ช็อปเขาก็จะมีแบบถุงนี้ห่อมาให้เนาะ แบนๆมาให้ แล้วเวลากางออกมามันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีถุงของที่ช็อปเลย นี่ เป็นถุงกระดาษ ใหญ่พอสมควรเนี่ย everything นะครับ อ่า Under Armour นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นถุงผ้ากระดาษนะครับ ก็ให้มาก็ดีนะครับ ดีที่ไม่ต้องถือออกมาจากช็อปครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ อ่า ผมจะค่อยๆไล่ดูนะครับ ก็คือในลักษณะอย่างเงี้ย มันก็จะตั้งได้เนาะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูส่วนข้างในค่อยๆไล่ไปดีกว่านะฮะ ตอนแรกผมก็งงว่าไอ้เนี่ยมันคืออะไร ถามที่ช็อป ที่ช็อปเขาก็บอกว่า อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันเนี้ยมันเอาไว้ใส่พวงกุญแจ เออ ผมก็ถามเขาไปเรื่อยเนาะ อ่า เรามาไล่ดูกันดีกว่า ข้างในนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ไม่มีช่องอย่างอื่นนะครับ เป็นช่องใส่ของนะครับ ยาวเป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีช่องใส่รองเท้าครับ สังเกตว่าช่องใส่รองเท้าเนี่ย มันจะมีรูระบายอากาศนิดหนึ่งนะครับ ช่องใส่รองเท้าก็ประมาณอย่างนี้ ก็เป็นกระเป๋ากึ่งๆ เห็นนะครับ ช่องใส่รองเท้านะครับ ก็คือมันก็จะใช้พื้นที่อะครับ ของเป็นกระเป๋าด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าคุณใส่รองเท้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ส่วนกลาง อันนี้มากลางออกมาเนี่ย ช่องใส่รองเท้ามันก็จะเหลื่อมมาตรงนี้ ถามว่าจุของได้เยอะไหม เยอะพอสมควรนะครับ ก็เยอะในระดับหนึ่งเป็นกระเป๋าไซส์กลางนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยเนี่ยที่มันดีมากเลยครับ ก็คือทำให้กระเป๋าไม่อับชื้นนะครับ ส่วนผ้าอย่างที่ผมบอกครับโพลีเอสเตอร์มันก็กันน้ำได้นะครับ ในรอบตัวเลย ส่วนรูปทรงกระเป๋าไอ้ข้างๆนี้ก็จะเป็นแบบมีหูหิ้วให้หิ้วนะครับ แล้วก็กระเป๋าข้างๆแยกชิ้นส่วนดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แยกแยกของเวลาเราจะใส่ของอะไร ส่วนที่สำคัญก็คือลักษณะมันจะคล้ายๆเหมือนกระเป๋าสะพายข้างเนาะคุณสามารถที่จะถืออย่างนี้ได้ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีตา Under Armour นะครับ สองที่สกรีนกับตรงนี้เป็นแบบถักนะครับ ก็เป็นหิ้วสะพายหลังนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายในระดับหนึ่งครับ คุณจะถืออย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าคุณจะแบกเป็นเป้สะพายหลังก็ได้นะครับ มันก็สะดวกในระดับหนึ่ง ดูงานนะครับ ซิปนะครับ Armour นะครับ ซิปดีมากนะครับ แบบเนี่ยแข็งนะครับ ก็ของแบรนด์ Under Armour คุณก็จะรู้จักในนามแบบว่าพวกนักกีฬาครับที่เขาใช้กันเนาะนักกีฬาส่วนใหญ่แล้วก็คือแบรนด์นี้ทำมาเน้นเรื่องกีฬาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็กะว่าจะซื้อเสื้อเขามาลองดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็อยู่กับแวดวงกีฬามาตลอดครับ Under Armour นะครับ มันก็น่าจะเข้าใจพวกนักกีฬาได้มากกว่านะฮะเนี่ยซิปนะครับ ประมาณนี้เลย กระเป๋าก็ไซส์กลางนะครับ ไซส์ขนาดกลาง ซึ่งถามว่ามีใหญ่กว่านี้ไหมมีใหญ่กว่านี้นะครับ มันก็แล้วแต่คนใช้อะครับ ผมก็ดูแบบเออเอาแบบพอดีพอดีเนาะเพราะผมก็แค่ออกกำลังกาย ไปตีแบดนะครับ ก็ใส่ใส่ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่ใส่ไม่ไม่ได้ ก็ใส่ไม้แบดได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณก็ต้องจัดระบงระเบียบนิดหนึ่งหน่อย ก็ลองดูครับ ตรงนี้ก็มีเขียนอ่านิดหนึ่งนี่ Understorm นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เป็นรูปแบบกระเป๋าทรงที่ดูแล้วก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ อืม ก็ต้อง มันอาจจะเป็นแบบที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยครับ เหมือนจะสะพายก็ไม่สะพาย ถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้ ก็ราคาก็จะเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง เพิ่มอีกพันหนึ่งนะครับ มันก็จะมีสายสะพายมาให้อีกเส้นหนึ่งนะฮะสะพายข้างแล้วลูกมันก็จะใหญ่กว่านี้มาก ก็คือค่อนข้างเทอะทะนะครับ ถ้าเผื่อพกไปไหนอะไร แต่ถ้าเผื่อคุณเป็นสายกีฬาที่แบบอุปกรณ์เยอะเสื้อผ้าเยอะ หรือแม้แต่เครื่องอาบน้ำอะไรอีกนะครับ ตัวนั้นก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่ามันจุได้เยอะกว่านะครับ แล้วความแข็งแรงผมดูแล้วครับว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยนะฮะ หิ้วน้ำหนักในระดับหนึ่งแต่พวกกระเป๋าพวกนี้ผมว่าเข้าใจว่าแบบ น่าจะสี่สิบลิตร นะครับก็คือก็เค็มๆไว้น่าจะสี่สิบโลแต่คนเราก็ คนก็แบก โลสองโลก็โอเคแล้วครับขึ้นสะพายหลัง สบายๆนะครับให้ดู ข้างหลังนะครับก็ไม่มี ก็ไม่มีซิปนะครับก็เป็นซิปอยู่ทางเดียวนะครับซิปก็จะมีซิปคู่เฉพาะแค่ตรงกลาง เท่านั้นนะครับส่วนข้างๆก็จะเป็นซิปเดียวนะครับ ประมาณนี้ใครสนใจก็ลองไป ดูที่ช็อปได้นะครับช็อป Under Armour นะครับก็ มีตาม ห้างสรรพสินค้าชั้นนำครับสยามก็มีนะครับอันนี้ผมไปได้ที่มาที่เวสเกตพอดีดูหลายๆแบรนด์แล้วก็ถูกใจแบรนด์นี้ก็เลย ซื้อมาแล้วเราก็ใช้งานจริงๆซื้อด้วยตัวเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนทุกอย่างก็ ลองไปดูได้นะครับผมว่ามันค่อนข้างโอเคถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่นๆแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับด้วยราคา ด้วยลักษณะ ด้วย วัสดุนะครับก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับอันนี้ก็เป็น กระเป๋า ออกกำลังกายอีกประเภทหนึ่ง นะครับก็ฝากไว้นะครับก็ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ